นาบลอบุญบลอจักบานน้อยสวยมแน่กับไปวัดหาบกระตาขึ้นส่าเท่านั้นแหละอีห้ามากกับพระถาก,กรูขใคว,ว่าจะมาหราที่สันดกสีซ้อยกูแน่ก็บว่ได้ข้ามวัดข้าว่าหาบูหาฝูงสิซ้อยเหลือบ่มีมีอยู่จะบ่เอิญกับมึงมาก,กอนกูพาไปใส่เบิร์เระพา พระเด่นหน่อยหรือมีไงต้องมาหรือต้องจีบใครหรือเฝ้าเดี๋ยวคุณห่มผ้าเว้ยห่มผ้ายวิยมีไงต้องหายพระกับเฝ้าเน้นกับเฝ้าเน้นมานั่งปรับจัดพระเขาเรียบร้อยยอประเคนพระพระรับเอาอาละพรเนอร์สถุยะทาวอริวะหาผู้ลาสถุนะแม่ถึกเบิ่อน่ะไม่งวนนี่สถุสถุ ไปใส่เราไปถวายสวนม่นตะง,งกูนข้นบาดข้นว่าเบิดบ้านมือกระเบิงโลดพิตะกูหลับเป็นหัวหน,าน่าพนเปลอกคือคือเด้เป็นตะไดพ่อโลมาเด้อมูอขึ้นมาเด้อเตรียมตัวกับยมินาสากาเลนา ต่างพุทธังอาภิปูชยามะเมมึงไปอย่างไรจังตตยุ่งมันกินเห้าเว้ยทรงมันไปสวรรค์พระพรนป่าน้าเด้อหมอมันมาเป็นป่าได้นิมันโยงมาคู่มือกับบาปคู่มืออย่าสื่เข้าใจว่าอยู่แต่วัด อันใดก็อยู่แต่วัดพุลคนมาวัดบศเสักับหาวามูมึงบ่เขาวัดจักเถ้อดอกบุญก็อยูวัดสัตว์ัวรับสินรับพรมึงบังกูเป็นตัวอย่างกูเขาวัดข้ามวัดมะชําไดปิตากูเล่าผลบาว่าได้กูแล้วเอาเขาก้นบาดมาไหลกูมูพลบอกว่าได้บ่กูเสียงมา,มากๆก็เต็มเลย <laughs> ท่านพระครูเห็นกูกวดชราประเเซากับเสียงมามาให้กูคือการพ่นผลประว่าได้เล่าขี้ห่ายห้พ่นน่ะหาว่าเตมูบุญกับยูเตวัดสมบูยูบ้านกับสุพรรณีสบาอยู่บ้านก็บปทนเอาดอกไงประทนเอาจังไดรให้ใจดีบ่แม่นบุญอยู่แต่วัดถ้าบุญอยู่แต่วัดหมามันเฝ้าอยู่หนีมันสุพรรณีไรก็เฮาบ่โง่ตายปนั่นเด็กคตร